เสียงกลางวิธีการดูก็คือขั้วบวกนะครับของเสียงกลางจะเป็นสีแดงขั้วลบจะเป็นสีดำนะครับเป็นชุดของเสียงกลางแยกไปเป็นเสียงกลางไปหาลำโพงประเภทเสียงกลางหมายความว่าเสียงหรือความถี่ที่ออกจากตรงนี้หรือเพลงที่ออกจากตรงนี้ไปจะเป็นเพลงย่านเสียงกลางนะครับ เท่านั้นจะไม่มีเสียงเบสนะครับหรือเสียงแหลมน้อยมากนั่นเองในกรณีที่คุณเอาไปต่อมันจะกรองเสียงเบสออกไปนั่นเองนะครับสีเหลืองนะครับสีเหลืองคือตัวนี้ครับสีเหลืองคือขั้วบวกนะครับสีเหลืองคือขั้วบวกสีดำคือขั้วลบนั่นเองเวลาต่อก็เช่นกันครับเหมือนกันเลยครับก็ คีบเลยครับขั้วบวก ขั้วลบคีบเลยครับแต่ของเพื่อนไม่ต้องคีบนะครับ เพื่อนๆจะไปบัดกีเลยนะครับผมเชื่อมบัดกีเลยโอเคนะครับ ทีนี้พอจะเห็นภาพหรือยังวิธีการต่อ โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ1 Channel นะครับคุณสามารถ1 Channel ของแอมเนี่ยที่ต่อออกมาเนี่ยคุณสามารถต่อได้สูงสุดถึง4ดอก นะครับแต่คำถามคือคุณต้องคำนวณได้ว่า4ดอกของคุณเนี่ยเสียงกลาง4ดอกเสียงแหลม4ดอกเนี่ยรวมกำลังวัตต์กันแล้วเนี่ยมันเกิน Channel หนึ่งของแอมของคุณทนไหวไหมถ้ามันทนไม่ไหวหรือมันเกินกำลังนะครับแอมคุณจะร้อนจะตัดนี่คือข้อควรระวัง